คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มากันครับกับ Fishing God นะครับ วันนี้เรามี point เริ่มต้นที่ เก้าพัน point เนาะก็เดี๋ยวนี้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ไอ้ผมเข้าผิดห้องครับผมผมไม่ได้ไปเข้าห้องนี้นะ จะไปเข้าห้องกลางนะครับมา โอเค แถมตอนนี้อยู่ในห้องพิเศษนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวขอเพิ่ม point ก่อนแล้วกันเอาเป็นสองเอาเป็นยี่สิบแล้วกันนะครับผม อ่ะยิงที่ยี่สิบเลย รอสักครู่นะนี่ไงมาละ ไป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  มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย เนี่ยมาละอันนี้ เหมือนกับคุณไม่เข้าอ่ะ โอเคขึ้นห้าสิบเลยแล้วกันนะครับ อ่ะมาทองมาทองเอ้ยนี่ไงพันเจ็ดห้าสิบโอเคมา โอ้โหถูกไม่ได้ว่ะ แม่งเอ้ย โอ้โหเริ่มลดอยู่เหมือนกันเนี่ยเอาจริง ท่าไม่ค่อยดีแล้วครับ อืมลดเยอะเกินว่ะ โอ้โหไม่เข้าแล้วเนี่ยโอเคสองพันสองห้าสิบ อ่ะขอขึ้นเป็นร้อยเลยได้ไหม อืมไม่ได้ครับผมอุ้ยปูเป็นเลเซอร์เหรอเอาว่ามาครับโอเคขอมาเดิมครับผมเริ่มตอนอ่าอยู่ประมาณห้าแล้วกันนะวันนี้ผมยิงนัดละร้อยด้วยนะครับ อ่ะจะปูเป็นเลเซอร์โอเคได้อะไร ได้มาอุ้ยที่หกพันโอเคได้อยู่ มาห้าพันครับผมห้าพันจากอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ไงแมงกะพรุนมาด้วยเอาดิคลิปนี้ เอาให้สุดครับผมเอาให้สุด มาหกพันห้าร้อยครับผม ไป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  นี่ไงวานทองมาหกพันครับ อืมวานทองไม่ได้นะ โอเคมาปูเปเลเซอร์ใหม่อีกแล้วครับผม มา รอก่อนนะครับผมประมาณเหมือนเดิมครับประมาณห้าวินะ เจ็ดหกและห้าไป โอเคได้เท่าไหร่ แต่อุ้ยเชี่ยหมื่นหกแล้วครับผมตอนนี้ มามีอีกไหมมีทีเด็ดอีกไหมมีมีทีเด็ดอะไรอีกไหม หรือหมดแล้วหรอไม่เอาดิไม่เอาหมดอย่างนี้ดิ โอ้โหหมดก๊อกแล้วแน่เลยทุกคนมันไม่น่าให้ผมแล้วนะครับ อือหือ เนี่ยดูดิมันยิงพยายามไม่ให้เกินหมื่นตลอดเลยซึ่งเอาตรงนะถือว่าวันนี้ผมมารอแล้วกันนะผมว่ายิงนัดละร้อยเนี่ยมันพอได้หรือเปล่านะครับผมผมว่ามันก็พอได้เนาะถ้าเกิดทุนทรัพย์ของคุณเนี่ยมันมากพอนะครับผมที่จะทำให้ยิงให้ให้ไปแบบยิงต่อไหวนะ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วอุ้ยเชี่ยมังกรทองเดี๋ยวมังกรทองมาเท่าไหร่เนี่ยเชี่ยตอนนี้หมื่นสี่แล้วครับผมโอเคผมว่าผมพักมือไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าดีไหมเนี่ยเพราะตอนนี้คือมันก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นแล้วเนาะ เพราะรอบนี้ถือว่าผมเอามาเล่นแค่เก้าพันไงซึ่งก็คือจากจากรอบที่แล้วอะแต่ตอนนี้ดูทรงเหมือนจะเริ่มไม่ค่อยได้แล้วนะเอาจริงๆโอเคก็อ่ะถือว่ามาเล่นให้ดูขำๆแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อ่ะได้ point กลับเท่าเดิมนะก็ถือว่ามาลองยิงนัดละร้อยให้ดูแล้วครับผมก็ถือว่าผมก็มีช่วงบวกช่วงลบบ้างอะเนาะแต่ก็อ่ะ ก็ยังพอไปต่อไหวนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมค่อยมาเริ่มเล่นใหม่แล้วกันนะครับผมแต่คลิปนี้ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคนในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย